มีคนเข้า
ปะ ไปไป
โปเกมอน
มันสนุกมากอะ ลูกชิ้นทาโร่ที่เป็นชีส เนี่ย
เออแม่งโคตรน่ากลัวเลย เหมือนไม่ใช่อาชีพอะ
อืม เอาไว้ ไหนอะ เขาแบบ เขาชูสเองกับมือ
ใส่กวาดดอง มันไม่สนใจ TikTok เลย ลง YouTube ดีกว่าลงไปดูเองปลุกก่อนให้มัน โอ้ นี่ขนาดใส่น้ำเยอะ มันยังดูข้นเลยนะเนี่ย
อืม
มีต้นหอมแบบจุกๆ มีเต้าหู้ด้วย โอ้มันดูกลิ่นดูเค็มมากเลย
สีก็รู้ว่าแบบว่าเค็มอ่ะ
นะดูที่มันเค็มหรือหวาน เค็ม เค็มๆหอมๆกลิ่นต้นหอมแรงมาก ต่อไปเป็นเส้น เส้นโคตรเหนียวอ่ะโคตรหนุ่มอ่ะ
อือหือ
ไม่เละเลย เส้นอร่อยมาก ต่างจากมาม่าที่ไทย100% แต่เป็นแฟบเส้นเหนียวหนุบมากเหนียวหนุบมากแบบเหนียวเลยเส้นเหนียวแบบดีนะ
อ๋อไม่ได้เหนียวแบบไม่สุกอ่ะมันเหนียวแบบหนึบ
เหนียวแบบนุ่มอ่ะ อร่อย
กี่คะแนน โดยภาพรวม
น้ำให้5เส้นให้8
โอ้สิริรวมเป็น
รวมเป็นจาน นี้เป็น 7.5
โอเค
มาเลย เอ๊มีซอส
โอ้
ซอยซอสนี่
ใช่
โอ้พร้อมวาซาบิด้วย
โอ้วาซาบิมัสตาร์ดนะฮะ โอ
โอ้ ของแท้จากจริง
อือหือ หวานปากทีเนี้ย
เออจะได้สวย
มัสตาร์ดยังไม่ใส่นะเขาแถมมาให้
ๆเป็นปกติก็
เขาต้องคนทางเดียวกันนี่หว่าโอเคเอาวนขวานะคะ ของโปรดที่แบบมาต้องกินที่นี่เขาจะไม่แช่ฟรีซนะ แบบแช่อะแต่เป็นแบบนี้อุณหภูมิเหมาะมาก
แบบกินทุกวันแบบกินเป็นได้เป็นสันนะ
กินได้เลย ใช่ที่เขาทำสารคดีว่ากินไม่ต้องเป็นสอนน่าจะจริงนะ แล้วที่นี่ถูกกว่าไทยปะ
เท่าไหร่นะ
โอ้ย
เริ่มด้วยซุป มาล่า
โอ้ เป็นสีเหลืองๆอะน้ำมันที่นี่
อืม
หอมชีสมาก
เหมือนนั่นเลยโจ๊ก
ปิด
อะไรนะ
เป็นไง
นี่มื้อเช้า
น้ำอันนี้อร่อยมาก
ใช่อร่อยมาก หวานจังวะ
นี่ผลรีซูตนะคะเป็นแบบนี้แล้วเข้าใจว่า
เหมือนโจ๊ก
เราไม่ใส่น้ำเกินนี่เลยนะแต่ว่ามันยังเป็นแบบนี้แล้วเราอาจจะชอบแบบข้นๆอาจจะต้องลดน้ำลงแล้วก็เฮ้ยลดน้ำไม่ได้ดิถ้าลดน้ำมันก็จะไม่สุกอะ
แต่สีเหลือง
มันเป็นเส้น
หน้าปกสีเหลืองแต่
คาโบนาร่าที่มีแบบความชีสๆมันหอมรสไม่จัดเลยใครไม่ชอบเค็มอะจะชอบ
จะเจ๊งแกะไก่
ออกนมๆชีสๆ
แกะให้ดูหน่อย แกะกระป๋องไก่ให้ดูหน่อย เป็นไง
นั่นมันแย่
ต้องเวฟปะเนี่ย
ๆไม่ยิ้มซอสดิ
ไม่เอา สมบัติ ป๋องนี่ สีอะไรวะสีฟ้า เฮ้ยสีขาวสีขาว
อืม
ไก่กระป๋อง เหมือนไก่เทริยากิ
อ๋อ กี่คะแนนอ่ะ
แข็งๆไม่นุ่ม เหมือนกินปลากระป๋องอ่ะ ให้5พอ
กินแก้ขัดได้แต่ว่า
แบบย่างสดๆอร่อยกว่า แต่ก็ไม่แย่ เงินมาคนร้อนๆอ่ะมันต้องเวฟป่ะ
อ่ะต้องโปะกับข้าวร้อนๆป่ะ
เออต้องโปะข้าวร้อนๆแล้วก็คลุก โอเคได้กินได้ อร่อยไหม เดี๋ยวมันต้องเวฟอ่ะ
ไม่ต้องเวฟเอามันแบบว่า
โอ้โหแหวนได้เลย
ไม่มันไม่ได้อะแต่ว่าพื้นเพเขาไม่ชอบ ขนมปังที่มันเป็นน้ำตาลก้อนๆมันไม่ชินอ่ะ
แต่เราชอบขนมปังแบบนี้ว่ะ
เอ้ยแม่เขาบอกเลยนะเราชอบแต่เขาไม่ชอบอ่ะ
ก็แบบกินได้เรื่อยๆอะ โอเคเริ่มได้
หอมแล้วนัวเลย หอม แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าใส่ซอสอันนั้นจะเป็นยังไงนะ
ทิป
กินมันแบบไม่ขมอ่ะ
กินกับแตงกวาดองอร่อยไหม เมื่อวานเป็นแตงกวาดองกับผสมผักกาดอันนี้คือแตงกวาดองแบบจุกๆล้วน
เพราะว่าเขาชอบแตงกวาแบบนี้อยู่แล้วแล้วแบบว่ามันดองแบบตอนแรกก็กลัวแต่กลายว่ามันอร่อยเฉย
เหมือนกิมจิ แต่เป็นแบบกิมจิเค็ม
เออนี่ กินแตงกวานะคะ หมดเลย อร่อย มันกับข้าว หรือกินแทนขนมก็ได้เลย
นี่กินคู่นะโตะ
แฟนบอกว่าจะหนึบหนึบไหม
สุด
อืม อืม
ๆเป็นไง
อืมว่ะ ไม่เละด้วย
ใช่มาม่าไทยมันจะเละเละไปเลยอันนี้คือแบบเหนียวมีแบบไม่เละ ขนาดแช่น้ำไม่นานนะเนี่ย
ซุปอร่อยแต่มันเป็นซุปที่แบบ
ทำเฉยๆนะ
คล้ายๆรสหมูสับบ้านเราอะแต่ว่ากลิ่นเขาไม่แรงเท่านะ
เออ แต่เส้นนี่คืออร่อยเส้นนุ่นหนึ่งมาก
เส้นแบบอร่อยมากมันทำให้ทุกอย่างแบบลงตัวของเซเว่นด้วยนะเนี่ย เอาไปตาเขาแล้ว
<laughs> เค็มๆ กรอบๆ นิ่มๆ กรอบนอกนิ่มในเค็มๆ หอมงาแค่นี้เลยไม่เผ็ด เจอรสที่นอน มันเลี่ยนๆ เค็มๆ เหมือนไก่ย่างเกลือ อร่อย นี่ ยอดเลยมันเค็ม